สวัสดีนะทุกคน นิกกี้มีนัดทานข้าวกับพี่ปอนแล้วก็เพื่อนๆนะ แล้วอาหารนะทุกคนคือน่าทานมาก เป็นอาหารจากร้านของพี่ปอน เหนือพุ่งใต้ แล้วที่นัดกันนะทุกคน คือคุณเขานัดกับวงไปซ้อมร้องเพลงกัน อันนี้คือมีไลฟ์ด้วยนะทุกคน2ตัว เป็นไลฟ์ของคุณเขาเองแล้วก็ไลฟ์ของพี่ปอน ลงไปแล้วนะ แต่เดี๋ยวเรามาดู story นิดนึงกันก่อน
อยากรักแต่ไม่กล้ามอง มองไปแล้วก็จะหลดทองเพราะว่าเธอมีของที่ไม้ปองมาตั้งนาน แต่นั้นคิดจะทำอย่างไรโอ้ยแต่ฉันขาดไปคงเสียใจไม่ใช่น้อย สวยและงามหยดย้อยเอาวันนี้ละโวยจะเข้าไปคุยกับเธอว่าไงว่าไง อาการโคม่าหัวใจ มันเพี้ยนผิดไปสักทุกคำ เดินมาฟังธุรกรรม
แล้ววันนี้นะทุกคนเป็นไลฟ์ของเปียโน มี2ตัวนะ คือขึ้นจอยสาลี่แล้วก็ตาม สรุปแล้วคือมีไลฟ์ทั้งหมด4ตัวนะทุกคน ตามไปดูกันได้ แล้วหลังจากนี้นะทุกคน เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำ MV ของเพลงจำนนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็นี่ด้านหลังพี่นิกกี้พี่ปอนพี่ฮอตแล้วก็พี่บอเบิล300นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นไงวันนี้สนุกแน่ไอ
หลังจากเพลงนี้ซุ่มทำกันมานานครับวันนี้ก็ได้เลิกได้ใช้แล้วครับในการถ่ายทำ MV มีผีบอเบิลมีผีปอนผีฮอตและผีนิกกี้นะครับวันนี้จะออกมาเป็นยังไงรอติดตามชมครับ โดยซีนแรกที่จะถ่ายวันนี้นะครับก็คือซีนงานแต่งงานนะครับนี่บอยแบนด์ผาใต้ครับบอเบิลพีงอตนิกกี้นะครับ นี่ก็ซ้อมเต้นกันก่อนนะครับโดยมีนางเอกของเราครับทยาโมนั่นเองครับดังมาครับตอนนี้ดังมาเลย แล้วพระเอกของเราที่คาดไปไม่ได้เลยครับก็คือพี่ออดครับพี่ออดปะดีครับนี่รอนครับตาปัดลมตะกี้
เข้าไปเลยครับย้อนเข้าไปเลยครับ ย้อนเข้าไปเลยครับ ไปจูงมือเจ้าสาวมาเลยครับ ไปกับผมนะครับ เดินออกมาเลยครับ เดินออกมาเลยครับผมพี่ออสมาตรงนี้เลยครับ
ใครเบอร์หนึ่งคนนี้หรือคนนี้ นิกกี้ไม่นับนิกกี้นิกกี้ไม่เกี่ยว คนนี้ กับคนนี้ใครเบอร์หนึ่งบอกมาคนไหน เอ้า
เอ้า
ซีนต่อไปเป็นซีนซิงเซียงนะครับเป็นซีนที่ว่าต้องมีฝนตกรับรองว่าเปียแน่นอนเปียแน่นอนเปียแล้วเปียเปียเปียแล้ว
สวัสดีครับพี่ๆตอนนี้นะครับเวลาประมาณ3 ทุ่มแล้วครับเดี๋ยวเราพามาดูเบื้องหลังครับมาดูเบื้องหลังแบบเอาจริงเอาจังนะครับ ของ MV เพลงจำนนนะครับ โหพามาถึงนครปฐมอะ พามาถึงไม่เจออะไรเลย
โคตรสยองเดินทางมา
จะบอกว่าดิฉันข้ามสะพานไม้มานะคะ
จริงเหรอ
ขับรถยนต์ข้ามสะพานไม้มาจริง
ที่ทำไมเราไม่เจอ
แล้ว GPS อ่ะให้มาทางเนี้ยที่แบบ
เฮ้ย
ข้ามสะพานไม้
ไอ้ที่แคบๆอ่ะนะ
ใช่
ซีนนี้เหรอมาอันนี้แล้วถือเคียวนามาเลยครับวันนี้
อ๋อ ก็คือแบบในทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่วันนี้ก็มาเป็น feel ชาวบ้านชาวบ้านของ คู่กับบอมเบิลนะครับ
เบื้องหลัง MV วันนี้ก็จบไปแล้วครับรับรองว่าสนุกแน่นอนตามไปดูกันได้นะครับ ในช่อง YouTube ผีนิกกี้ณฉัตรนะครับ ตามไปดูกันได้เลย
ตอนนี้นะครับเวลาตี 1ตรงนะครับ ก็เลิกกองนะครับ สนุกมากนะครับวันนี้ เดี๋ยวรอดูครับว่าเป็นไงโทษนะครับโทษนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าเป็นยังไงสนุกมาก
ตามมาด้วยกอง MV วันที่2ครับ วันนี้มาถ่ายที่สระบุรีวันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเบื้องล่างเลยครับเพราะว่าวันนี้ต้องไปถ่ายเอง
เดี๋ยวพี่นิกกี้ซิงค์แล้วก็ทยาโมเล่นเหมือนตอนเล่นกับพี่ปอน เชิดๆไปเลย
เบื้องหลัง MV ก็จบไปแล้วครับมัวๆสักนิดนะ แต่ก็ตามไปดูกันได้นะครับใน YouTube
แล้วพูดว่า
ให้ดีที่ขาได้แต่อย่ามาย่ำ
อดหลับอดนอนนี่จริงๆจริงๆเดี๋ยวก่อนยุงกัดแต่ก็ต้องถ่ายเลยวันนี้ผมโดนยุงกัดมารอหลายชั่วโมงมากผมแสดงความจริงใจให้นิกกี้กับพี่ออสรู้ว่า จะยุงกัดหรือนั่งรถมากี่ชั่วโมงผมก็มาเพื่อเขา เพราะว่าเขาคือผู้มีพระคุณผม
ครับเพื่อนรัก
อันนี้คือเรื่องจริง
ครับผม
แล้วเดี๋ยวผมจะคุณนี่ผมเป็นตัวอะไรหรือทำอะไรผมยินดี
ได้
ทั้ง MV คุณเลย
เดี๋ยวฉากต่อไปคุณเลยรอดู คุณแจ็คและเบียร์ประโยคพร้อมกัน
โอ้โหหลังใหญ่นี่เขามีสยามโมด้วยใช่ไหม
สยามโมด้วยไม่ต้องเล่นละ
ไม่ได้คุณผมต้องมาตอบแทนเขาผมจริงใจ ยังไงวันนี้ผมนั่งรถมาปวดหัวมากไม่ได้นอนจริงผมต้องขึ้นคอนเสิร์ตตี 1แต่ว่าวันนี้ผม
ก็ไม่ต้องเล่น
ผมไม่บ่นแต่กูจะทำคลิปตอบแทนเพราะว่าจะให้มันไวรัล
วิ่งให้เพื่อนวิ่งตามรถแลมโบไปเลยวิ่งให้ทัน
วิ่งให้ทันรถแลมโบ
แต่ว่ากล้องอยู่นี่เพื่อนมาถึงปุ๊บเพื่อนเหนื่อยตรงนี้ slow ด้วยเหนื่อยปุ๊บหันมองกล้องนิดนึงเก๊กๆแล้ววิ่งไปต่อเลย
วิ่งไปต่อเลยไหนเดี๋ยวซ้อม สมมติแลมโบไปนู่นแล้ว
วิ่งปุ๊บเหนื่อยมองกล้องโอเค
อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยใช่อ้าว อันนี้ทำไมอยู่นี่กับสยาโมอันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่สยาโมขึ้นรถไปแล้ว
อ๋อโอเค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  อ้าวเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
จำนานครับ
ชื่อเพลงนี้ชื่อว่า
จำนาน
จำนานร้องยังไงร้องยังไง จะออกตอนปล่อยนี่แหละพอมันปล่อยปุ๊บลงคลิปเลย เอาไปฟังเอาแล้วกันชื่อเพลงจำนาน
ตี 5แล้วเลย
ออส
เอามาอีก
นี่นางเอกฮะจำนาน ร้องเพลงนี้ได้ยังครับเอาจำนน
จำก่อน จำก่อน
จำเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับ
จำนน
จำนนนี่คือนางเอกนะครับร้องไงครับ
ไม่ได้เดี๋ยวมัน spoil ค่ะ
ไม่ปล่อยตอนเพลงออก จำ <laughs> ไม่ได้หรือจำนานหรือจำนนก็ไปฟังกันแล้วกันเพลงนี้ เพื่อนไปอยู่นู้นดิเพื่อนถ่ายรูป เพื่อนอยู่ถ่ายด้วยกันดิเพื่อน
ฮะ
โอเคครับมองกล้องครับ
มีเบี้ยว
1 2 3 1
บรรยากาศงานแต่งของสยาโมที่ผ่านมาค่ะ
และนี่พี่ออสค่ะเจ้าบ่าวของโมเอง
เราผิดด้วยเหรอคะที่เราจะเลือกคบคนที่นิสัยรวยอะค่ะ
นี่คือการแต่งหน้าทำผมเป็นเจ้าสาวครั้งแรกของสยาโมนะคะใน MV เพลงจำนนของพี่นิกกี้กับพี่ปอนพีฮอตแล้วก็ feat กับพี่บอเบิล3
วันนี้ก็คือแต่งตัวเป็นชุดเจ้าสาวแบบอลังการมากค่ะทุกคนเฉพาะชุดก็หนักมากๆแล้วค่ะเดินลำบากสุดๆค่ะแล้วก็นี่คือเจ้าบ่าวของเราพี่ออสซีนแรกนะคะจะเป็นบรรยากาศงานแต่งของสยาโมกับพี่ออสนี่แหละค่ะทุกคน
นี่มีโอบไหล่ด้วยเป็นไงล่ะ
แต่ว่าภาพในกล้องวันนั้นก็คือสวยมาก
แต่แอบไม่ค่อยคุ้นตัวเองกับลุคนี้เท่าไหร่นะทุกคน
นี่ก็เป็นพี่ปอนกับพี่บอเบิล300
เราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นปักใต้บอยแบนด์ได้เลยนะเพราะว่าทุกคนอ่ะพี่นิกกี้พี่ปอนพี่เบิ้ลแล้วก็สยาโมเป็นคนใต้หมดเลย
ในเรื่องอ่ะทั้ง3คนนะคะจะเล่นเป็นแฟนเก่าดิฉันเป็นไงล่ะดิฉันสวยมากปะแล้วก็หักอกหนุ่มๆทั้ง3คนเพื่อที่จะมาแต่งงานกับพี่ออสเรื่องราวประมาณนี้ข้าวกองวันนั้นก็คือเป็นกับข้าวของทางร้านพี่ปอนนะคะพี่ปอนทำกับข้าวใต้นะใครอยากกินก็สั่งพี่ปอนได้เลยนะคะอร่อยมาก
ตกเย็นตกค่ำนะคะเราย้าย
จะบอกว่าเดินทางไปถึงนครปฐมทุกคนแล้วทางเปลี่ยวแล้วน่ากลัวมาก Google Map มันให้ฉันไปทางที่เป็นสะพานไม้อะคิดดูรถยนต์ข้ามสะพานไม้
พอไปถึงโลก็คือตั้งกองกันที่ศาลาวัดเลยยุงชุมมาก
ที่เหลือก็จะเป็นซีนประมาณว่าเป็นความหลังเนาะสมัยที่แบบเราอยู่ต่างจังหวัดกับแฟนๆทั้ง3หนุ่มของเรา
วันนั้นเปลี่ยนหลายชุดมากค่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อันนี้ลัมโบกินี่ของพี่เบียร์ใบหยกนะคะทุกคนถึงนครปฐมเพื่อมาเข้าร่วมซีนนี้ค่ะทุกคนซีนตรงศาลาวัดบอกเลยว่าค่ำคืนนั้นเป็นเหมือนค่ำคืนรวมดาวนะคะทุกคนพี่ๆเซเลบแบบพี่เบียร์พี่แจ็คพี่โจล่งอะไรมากันหมดเลยนะคะเขาแบบว่าเป็นแก๊งๆกันเนาะมาช่วยกันแบบน่ารักมาก
นี่วันนั้นดิฉันก็คือสวยสุดอะเพราะว่ามันมีผู้หญิงคนเดียวอะ
ลัมโบกินี่พี่เบียร์อย่างเท่ทุกคนไปดูคลิปเบื้องหลังในช่องพี่เบียร์ได้
ส่วนพี่โจล่งวันนั้นก็คือได้ออกซีนใหญ่ซีนเด่นเลยนะคะทุกคนไปดูได้นะ
เจอพี่แจ็คด้วยค่ะวันนั้นก็คือเจอครบเลยเอาจริงๆวันนั้นก็คือยังถ่ายไม่หมดนะคะก็เลยต้องหาวันมาถ่ายซ่อมเพิ่มอีกวันนึงค่ะรอบนี้มาที่สระบุรีค่ะโลแรกเป็นร้านข้าวแกงประมาณว่านี่คือผู้ชายพาเรามาเดทที่ร้านข้าวแกงปักใต้นี่ก็คือการกินแกงราดข้าวที่เราจะต้องฉอเลาะนะคะจะต้องแบบอ้อรออ้อรอหน่อยนะ
แต่จริงๆแล้วก็คือเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะอีผู้ชายคนนี้มันจนอ่ะมันไม่ใช่สไตล์เราไม่อยากมานั่งแบบซ้อนท้ายมอไซค์แล้ว
กับพี่ปอนเสร็จคราวนี้เป็นของพี่นิกกี้ค่ะรอบนี้เปลี่ยนชุดนะคะใส่เสื้อบอลไดมอนด์เมรอบนี้เราต้องถ่ายกับน้องควายนะคะทุกคน
แล้ว แล้วเหมือนวันนั้นอ่ะอากาศมันก็ร้อนแล้วก็พี่นิกกี้น่าจะไปยั่วโมโหน้องควายมานะคะรู้สึกว่าอารมณ์น้องไม่ค่อย joy เท่าไหร่ด้วยนะ
เหมือนเดิมค่ะเราไม่ชอบคนเลี้ยงควายเราไม่ชอบผู้ชายใส่เสื้อบอลมันแบบมันไม่ใช่สไตล์เราเราแบบไม่ชอบ
อันนี้ตอนแบบยังรักกันดีนะคะยังรักกันใหม่ๆพลอดรักกันแบบ รำโนราให้สาวดูอะไรแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเขาไม่รู้ไงว่าเป็นเพลงใต้มันก็ต้องรำโนราโชว์นิดนึง
โอ้มุมนี้โคตรเด็กบ้านอ่ะทุกคน
ทุกคนเสื้อบอลเนี่ยเดมอนเมสสีขาวของพี่นิกกี้อันนี้คือสวยมากเลยทุกคนมันดูสิมัน styling ได้หลายแบบเห็นไหมผู้หญิงก็ใส่นะใครอยากได้เสื้อบอลแบบนี้นะคะทุกคนสั่งได้แล้วนะเขาขายเสื้อสวยมากจริงทุกคนใส่สบายมากนะ
น่ารัก แล้ว
ขนาดน้องควายยังจะกินเลยเห็นปะวันนั้นก็คือถ่ายเสร็จแล้วไวมากเลยค่ะ ทุกคนสนุกมากด้วยใครอยากไปดูนะคะว่าเต็มๆจะเป็นยังไงนะ MV ออกแล้วนะคะ ชื่อเพลงว่าจำนนที่ไม่ใช่ของนนทนนท์นะต้องขอบคุณพี่นิกกี้พี่ปอนพี่บอบเบิลด้วยนะคะ ที่เลือกสยามโมไปเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอในครั้งนี้หนูเป็น
นี้
FC พี่ๆมานานแล้วนะ ดีใจมากเลยที่แบบได้ร่วมงานกันนะคะ พี่ๆน่ารักมากแล้วก็ต้อนรับหนูดูแลหนูดีมาก ทุกคนบอกเลยว่าเพลงนี้นะคะ
บอล
เป็นเพลงของเด็กใต้เด็กใต้ต้องเล่นเด็กใต้ต้องฟังนะคะ
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย